กระแสสังคมอะมองไปในทางตำรวจในภาพลักษณ์ที่ไม่ดีว่าถ้านักข่าวไม่เอากล้องมาเปิดเผย
ลุงเปียกก็คง
ก็ถามว่ากล้องเนี่ยวงจรปิดหน้าเซเว่นใครไปเอาได้
ก็คงต้องติดคุกฟรีอะไรเงี้ย อืม
ตำรวจยังต้องทำหนังสือเลย
อ๋อครับ
ผมถามยังรู้นักข่าวไปเอามาไงอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมก็ไม่รู้ว่าท่านที่ออกมาพูดเนี่ยต้องการอะไรอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่รู้อ้าวท่านลองได้อ่ะไม่เชื่อเอาอย่างนี้ไปปุ๊บไปเซเว่นขอกล้องวงจรปิดดูว่าให้ไหม
อืม
ตำรวจยังต้องทำหนังสือเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยไม่เข้าใจว่าคืออะไรแต่เราไม่เป็นไรอ่ะสรุปแล้วว่าเรารู้แล้วผู้กระทำผิด
อืม
ว่าเป็นใครแล้วก็ตัวตนได้แท้จริงแล้วก็เขามามอบตัวก็รับสารภาพ
แสดงว่าลึกๆหลังจากนี้ถ้าลุงเปียกเนี่ยถึงแม้ไปอยู่ในเรือนจำก็ตามแต่พยานหลักฐานมันไปไม่ถึงลุงเปียกวันหนึ่งลุงเปียกก็ต้องหลุดออกมาอยู่ดีถูกไหม
ต้องหลุดแน่นอน นะครับเพราะเรามีคดีตัวอย่างจำได้ไหมคดีเชอรี่แอนอะไรนะก็มีตัวอย่างแล้วขนาดกี่ปีอ่ะ หลักฐานยังปรากฏเลยซึ่งทุกวันนี้สังคมเนี่ยโดยเฉพาะมีสื่อมวลชนสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาแล้วคดีพวกนี้มัน พบพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถทำอะไรได้เลย